สวัสดีครับผมเพื่อนๆนะครับมาพบกับผมหมู JN Garage ซี เอ็ก นะครับผมเพื่อนๆวันนี้นะครับผมพาผู้ดีอังกฤษนะครับมารีวิวนะครับเพื่อนๆเป็น Triumph Scrambler เก้าร้อย นะเพื่อนๆคันนี้นะครับปี สองพันสิบแปด นะเพื่อนๆสีเขียวด้านนะครับกำลังฮิตเลยนะเพื่อนลองเข้ามาดูใกล้ๆนี่คันนี้นะครับมีท่อแต่งหนึ่งใบเป็นท่อ Zard สองออกสองนะเพื่อนท่อใบนี้เนี่ยประมาณ สามสี่ หมื่นนะเพื่อนๆผมว่าแค่ได้ท่อนะก็คุ้มแล้วนะโหคันนี้สวยมากกริปเลยนะ ลองดูตอนนี้กำลังฮิตเลยภูรินะแต่คนละสีไง สีเขียวขี้ม้านะครับเขียวด้านนะครับสวยๆเลยนะครับเหมาะกับ ภูเขาอะด้านหลังไงเห็นภูเขาอะนะ อากาศกำลังดีนะครับพาเพื่อนๆมารีวิว Triumph ผู้ดีอังกฤษหน่อยนะครับ เพื่อนๆ เอฟ ซี ถามว่าโอ้ยทำไมมีแต่ฮาร์เลย์ช่วงนี้ไม่มี Triumph มาเลยนี่จัดมาครับพร้อมเสิร์ฟให้แล้วนะครับ Triumph นะครับค่ายดีค่ายดังของอังกฤษนะครับผมคันนี้นะครับผมเลขไมล์นะครับมาดูใกล้ๆเลยครับกล้อง นะ เพียง เก้าพัน กิโลเท่านั้นนะเพื่อนๆ เก้าพันสามร้อย กิโลนะครับอ่าฟิล์มหุ้มเรือนไมล์ยังอยู่เลยของโรงงานนะเพื่อนสวยจริงคันนี้นะครับ ดูห้องเครื่องสวยๆเลยฝั่งนี้อ่า สวยจริงสวยจริงคันนี้ สำหรับใครที่สาย Triumph นะครับผมบอกเลยไม่ควรพลาดครับ คีบห้องเครื่องสวยๆเลยนะครับเครื่องสวยๆเลยนะโอ้ย อันนี้นี่กริปจริง นะ นี่ เดี๋ยวผมจะมาลองสตาร์ทให้เพื่อนๆฟังกันนะครับ อืม อ่าท่อเขาจะนุ่มๆหน่อยแต่ถ้าเปิดคันเร่งนะครับก็จะดังหน่อยนะครับท่อ Zard นะเพื่อนๆมาดูใกล้ๆนะเพื่อนๆจะได้ได้ยินนะ นี่เพิ่งปิดนิดเดียวเองนะ ดังมากนะครับลองดู ถ้าเราไม่เบิ้ลมันก็ไม่ดังนะเพื่อนๆแต่ถ้าเบิ้ลก็ดังอยู่ใช่ ที่ผมปิดนิดเดียวนะเกรงใจเกรงใจคนรอบข้างเฉยเดี๋ยวผมจะพาขับวนรอบนึงนะครับว่า อ่าทรงของ Triumph Scrambler เนี่ยมันเป็นยังไงนะเพื่อนผมว่าขี่นี่จุ้ยเลยลุยเขาลุยป่าได้เลยนะอันนี้ ผมบอกเลยว่าคันนี้ เฟี้ยวจริงนะครับ ขึ้นป่าลงเหวลุยเขาได้หมดเลยนะครับคันนี้นะ Triumph Scrambler นะครับผมนี่ สวยจริงเพื่อนๆ เป็นไงท่อ Zard อะสี่หมื่นกว่าแล้วนะ สำหรับใครนะผมที่สนใจเจ้า Scrambler คันนี้นะผมเก้าร้อยปีสองพันสิบแปดนะครับ อ่าร้านเรานะครับขายที่ สามแสนเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับเพื่อนๆสำหรับใครนะผมที่ต้องการจัดไฟแนนซ์นะครับมีเงินแค่ เก้าพัน บาทได้ขับ Triumph แล้วนะดาว เก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผมโอ้โหได้ขับ Triumph Scrambler แล้วนะครับเพื่อนสำหรับใครนะครับสายใครเนี่ย ไม่ควรพลาดนะบอกไว้ก่อนนะครับมาไวไปไวแน่นอนนะครับเพราะว่าเรารับมาน้อยนะ Triumph นะครับ ก็ยังไงก็ฝากเจ้า Triumph คันนี้ด้วยนะครับผมสำหรับใครที่สนใจนะครับสามารถติดต่อได้ที่ ศูนย์ เก้า สอง สอง สี่ เก้า แปด เก้า เจ็ด แปด นะครับผมหรือว่าอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถติดต่อได้ที่หน้าเพจ Facebook นะครับ JN Garage นะครับผม พร้อมตอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับสกิดเลยครับผมพร้อมเสิร์ฟนะครับผมยังไงก็ขออนุญาตลาไปกับเจ้า Triumph คันนี้ก่อนนะครับขอบคุณมากครับ